สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้เข้างาน มอเตอร์โชว์นะครับผม ที่ Impact เมืองทองธานีนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในว่า บูธของเรามีอะไร สวยๆงามๆบ้างนะครับผม อ่าวันนี้มาพบกับพี่เอ็ดดี้อีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้พาเดินดูในงานนะว่ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับผม กับ บูธของเราแล้วก็บูธของเพื่อนๆเรานะครับผมโอเคนะครับ อ่านี่นะครับเราวันนี้เราก็พามาพบกับบูธ Isuzu ของเราแล้วนะครับผม กับวันนี้อ่างานที่ เมืองทองธานีนะครับตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่เอ็ดดี้นะครับผมจะพาชมรถแต่ละคันแล้วก็แต่ละ segment นะครับผมว่า วันนี้ในงานเรามีอะไรมาโชว์บ้างนะครับผมอ่ะ สำหรับ คันแรกครับผมนี่เลยครับผม นี่ฮะคนเราก็เข้ามาให้เยอะทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ฮะสำหรับคันแรกนี่ฮะ All New นะครับผม Cab โฟร์ ของเรานี่เองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะฮะ เป็น The All New นะตัวนี้ทำสีขึ้นมานะครับทำสีขึ้นมานะฮะ กับตัวนี้นะครับ ในส่วนของกระจังหน้าของเขาเนี่ย นี่ฮะจะเป็นสีเทานะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว S นะฮะ แล้วเอาตัว S มาแต่งหรือเปล่านะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพาไปชมนะ สำหรับตัวนี้เราไม่มั่นใจนะเพราะว่า เขาเปลี่ยนกระจังหน้าตรงนี้มานะครับผมเพราะถ้าเกิดเป็น แอล ดี เอ เนี่ย จะเป็นสีออกอ่าในส่วนของ จะเป็นในส่วนของโครเมียมนะแต่ตัวนี้เป็นสีเทานะฮะนี่ฮะ กับตัวนี้ลงฝาโปรมอนซ่าลาย เอฟ วัน นะฮะนี่ฮะ นี่ครับผม ลงลาย เอฟ วัน นะ สำหรับตัวนี้นะฮะ นี่เลยสวยๆแบบนี้แล้วตัวโลโก้ของเขานะครับผมจะเป็นในส่วนของป้ายไทเทนะนี่ครับผม โหสวยงามนะครับ นี่นะครับผม อ่านี่ฮะ สำหรับตัวนี้เป็นตัวเด All New ตัวนี้เป็นตัวสีม่วงนะผมเป็นตัวสีม่วงนะ นี่ฮะ อ่านี่นะครับผม สวยๆงามนะครับผมตัวนี้นะฮะ ใส่เป็น ที อี นะครับผมนี่เลย ดูปั๊มเบรกสวยๆแบบนี้นะครับผมปั๊มเบรกนั่นเป็นเอเลียสนะครับผมนี่นะฮะ กับสเปคนี้ครับผม รัดด้วยยางโตโยนะครับรัดด้วยยางโตโยนะ นี่ฮะกับสเปคนี้นะครับ สองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับ นี่ฮะ เนี่ยอยู่ในบูธของเรานะครับผม ลูกค้าก็เข้ามาชมมากมายนะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power Gen สองนะครับผม แล้วก็ข้างในพี่ที่เปิดไม่สามารถเปิดได้นะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับผมอ่านี่ฮะเป็นตัว S จริงๆด้วยนะครับผม ข้างในของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนของอ่า เป็นเครื่องเล่นวิทยุไม่ใช่เป็นแบบหน้าจอนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ตัวนี้ใส่ Defi มาแล้วก็ใส่ แซด ดี มาครับ แล้ววัดบุ้ยหนึ่งตัวนะครับผมแล้วคอพวงมาลัยนะ นี่ดูเบาะเคอร์กี้นะครับผม นี่ฮะ อ่านี่นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมใส่แก๊ปหลังคามานะครับ ตัวนี้เป็นแก๊ปหลังคาของมอนซ่าเช่นกันนะครับผม นี่ครับเป็นลาย เอฟ วัน หมดนะฮะตัวนี้เป็นลายใหญ่นะฮะ ถ้าลายใหญ่ตัวนี้เป็นลาย เอฟ วัน นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เราไม่ได้มาในงานนะฮะเราก็สามารถดูทางออนไลน์ได้นะครับผม เราก็สามารถ สั่งซื้อทางออนไลน์ได้เหมือนกันนะนี่ฮะลูกค้าเป็นที่ ที่สนใจทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ค้ำเก่งนะ นี่ครับผมเป็นงานของ Iron Bar นะครับผม นี่นะเป็นงานของ Iron Bar นะ เนี่ยค้ำได้เก่งเป็นงานของ Iron Bar นะครับ นี่ฮะ กับตัวนี้สีม่วงแล้วใส่ ฝาท้ายเป็นสีขาวนะครับผม นี่เลย นี่ฮะ งานตัวค้ำท้ายของเขาก็เป็นงานของ Iron Bar เหมือนกันนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวผมพาชมนะ นี่ฮะ งาน Iron Bar นะครับผม นี่ฮะแล้วก็ในส่วนของค้ำหลังนี่โอ้โหตัวนี้จัดเต็มนะครับผมตัวนี้จัดเต็มนะ ตัวนี้ก็เป็นงานของ Iron Bar เหมือนกันนะครับผม เนี่ยค้ำข้างในนะครับ นี่ฮะแล้วก็ แต่ตัวนี้เนี่ยของเขาแปลงไฟท้ายมาเป็นใส่ในของรุ่น แอล ดี เอ นะฮะแปลงไฟท้ายมาในใส่ของรุ่น แอล ดี เอ นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับผม จะใส่ตัวฝาท้ายเป็นคาร์บอนมานะครับผม เนี่ย เป็นฝาท้ายเป็นงานคาร์บอนนะครับผมตัวนี้นะ เป็นลาย เอฟ วัน เหมือนกันแล้วก็ ค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับผมค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับตัวฝาท้ายก็เป็นงานของมอนซ่านะครับผม นี่ครับผม เราดูรอบๆคันนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้นะครับผม สำหรับ หล่อนี้เป็นที่น่าสนใจกับลูกค้าที่ในงานอ่าเมืองทองธานีนะครับผมกับงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะฮะ นี่ครับ ตัวนี้ดูพวงมาลัยนะครับผม อ่านี่นะ แล้วก็ในส่วนของนี่ฮะหูกระจกสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับผม half square นะครับผม นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับผมกับตัวนี้เป็นตัวสี่ประตูตัว S นะครับแต่ว่า ลูกค้านะครับผม สามารถจัดแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะครับ นี่ อ่าสำหรับตัวนี้สี่ประตูตัว S ผ่านไปนะครับผมสี่ประตูตัว S ผ่านไปนะกับงานตัวนี้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งลำ ครับผม ตัวนี้เป็นแนว โฟร์ wheel drive บ้างนะผมเป็นแนว โฟร์ wheel บ้างนะ นี่ฮะสำหรับ รถที่ว่าว่าเอามาสามารถแต่งลุยแต่งหล่อแต่งเที่ยวนะครับผม กับนี่เลยครับ The All New Isuzu นะครับผมนี่ นี่นะครับผม กับตัวนี้นะครับเป็นตัว M นะครับเป็นตัว นี่ครับเป็นตัว M โฟร์ wheel นะ นี่เป็นตัว M ตัว โฟร์ wheel นะครับผม นี่ครับมีหัวบอลลากเรือนะครับผม แบบนี้สามารถแต่งได้เหมือนกันนะครับผมนี่ฮะตัวนี้เป็นตัวแต่งโชว์นะนี่ฮะ อ่าเราจะพาชมนะครับผม กับตัวนี้นะฮะดูยางของเขานะครับผม ดอกใหญ่ๆแล้ว นี่ครับ ปั๊มเบรกสวยๆอย่างนี้ นี่นะครับผม ปั๊มแบมโบ้นะครับผมใส่ดิสแปลงดิสมาใหม่นะ สำหรับตัวนี้นะครับผม ยางสามสามนะครับผมยางสามสามนะ นี่ขอบยี่สิบนะครับ ดอกมัดสวยๆ นี่ครับ นี่ครับผมดูเต็มเต็มแบบนี้นะครับผม อ่าครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ดูครับ ดู โอ้กาดข้างของเขาเนี่ยทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับผมกาดข้างตรงนี้นะ ทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับ สำหรับตัวนี้ฮะงาน เอ อาร์ บี นะครับผม นี่นะอ่ามาดูด้านหน้ากันหล่อๆนี่ฮะสายลุยสายเตี้ยไปแล้วมาดูสายลุยกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ครับ สายเตี้ยไปแล้วมาดูสายลุยกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่เลย กับตัว V-Cross สวยๆอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่งานสวยๆอย่างนี้นะครับผม โอ้ค่อนข้างจะลงตัวทีเดียว นี่นะครับ เสาวิทยุสวยๆเท่ๆอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นที่น่าสนใจของลูกค้านะครับผม สำหรับตัวนี้นะนี่เลยครับผม กับตัว V-Cross ตัว M นะครับ โฟร์ Wheel Drive นะครับผม นี่นะฮะ ลูกค้าเป็นที่น่าสนใจนะครับผม สำหรับคนที่เที่ยวป่านะครับสายสายป่าสายลุยนะครับผม ของเราก็มีเหมือนกันนะครับผมหล่อๆแบบนี้นะ นี่ครับ เต็นท์เป็นของงาน เอ อาร์ บี นะครับผมเต็นท์ของงาน เอ อาร์ บี นะ นี่ฮะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะเวลาเราไป กางเต็นท์ต่างๆครับนี่ฮะมีไฟด้านข้างด้วยนะครับผมแล้วก็เสริมสำหรับนอนด้านบนนะครับผม นี่นะฮะ นี่เป็นตัว V-Cross นะครับผมตัวนี้เป็นตัว V-Cross นะ นี่ครับ โหวันนี้เดินเข้ามาที่บูธนะครับคนเข้ามามากมายนะครับผมสำหรับวันนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม เป็นตัว Highlander หนึ่งจุดเก้า นะเป็นตัว Highlander หนึ่งจุดเก้า นะครับผม กับสีน้ำเงินนะครับ นี่ฮะ กับตัวนี้นะครับผมโอ้โหสีค่อนข้างจะโดนใจนะครับผม นี่นะครับสีค่อนข้างจะโดนใจทีเดียวสำหรับตัวสีน้ำเงินแบบนี้นะฮะ นี่สำหรับตัวยกสูงนะครับผม เดี๋ยวภายใน นี่นะครับภายในของเขาตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นแบบเป็นหนังนิ่มหมดเลยนะครับผมตัวนี้เป็นหนังนิ่มหมดเลยนะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับผมตัวนี้นะ นี่ฮะ
อ่าเป็นไอ้นี่มันไอ้นี่ไง
ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม
เอ็ม ตัว เอ็ม Highlander ตัว เอ็ม
สำหรับสีน้ำเงินสวยๆนี้ครับตัวนี้เป็นตัว M นะครับผม นี่ฮะ ตัว M เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว M เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ สำหรับสีน้ำเงินแบบนี้สวยๆแบบนี้นะเนี่ยเป็นที่สนใจของลูกค้านะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ในงาน ในบูธอ่ามอเตอร์โชว์นะครับผมแล้วก็นี่ฮะ มาชมอีกหนึ่งลำนะครับผมกับตัวนี้ เป็นตัว X Series นะครับผมเป็นตัว X Series นะ กระบะ X Series นะครับผมที่ว่าขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่วัยรุ่นชอบเอามาแต่งกันนะ แต่ตอนนี้ที่มาเห็นคือเป็นรถเดิมๆนะครับผมสำหรับตัว X Series แบบนี้นะ นี่ฮะเราให้ดูบรรยากาศนะครับผม ภายในงานว่า สวยงามมากแค่ไหนนะครับผมนี่ครับ นี่ทีมงานของเราอีกหนึ่งคนนะครับผม นี่ฮะจากทีมงานของพี่ๆ ของบริษัทพระนครของเรานะครับผมนี่ครับ กับ X Series สวยๆแบบนี้หนึ่งลำนะครับผมที่ว่าอ่าค่อนข้างจะขายดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ตลาดเหมือนกันนะครับผมสำหรับ รถหลายๆรุ่นนะยังไงสอบถามเข้ามาได้นะครับผมว่าเออพี่ตอนนี้รถมีไหม ได้รับรถก่อนสงกรานต์หรือเปล่านะครับผมยังไงก็สอบถามทักแชทกันเข้ามานะ นี่นะสำหรับตรงนี้สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ เป็น X Series ยกสูงนะครับผม X Series ยกสูงนะ นี่ครับ จะเป็น X Series สี่ประตูยกสูงนะครับผมตัวนี้นะครับนี่เลย เป็นที่ตัวนึงที่ขายดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ผมดูนะครับผมว่าตัวนี้ เอ่อ เดี๋ยวดูภายใน X Series นะที่พี่ที่เคยรีวิวบ้างแล้วนะครับผมตัวนี้ X Series ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ออโต้นะครับผมเห็นไหมฮะแผงแดชบอร์ดของเขาเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ อ่าเกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้ X Series นะตัวนี้สัญลักษณ์เขาจะเป็น ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็แผงแดชบอร์ดจะเป็นสีดำ นะครับผม นี่ครับ ข้างในตัวนี้จะมีแอร์หลังมาด้วยนะครับผม เนี่ยข้างในจะมีแอร์หลังมาด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม เนี่ยภายในตัวนี้เป็นสีดำทั้งหมดนะครับผม สำหรับตัว X Series นะถ้าเกิดเป็นตัว ตัว X Series ตัวนี้จะเอาตัวในส่วนของตัว Z นะครับผมเอาตัวเกรด Z ขึ้นมาทำนะครับผมเอาตัวของเกรด Z ขึ้นมาทำนะ นี่ฮะวันนี้ลูกค้า เข้ามาที่บูธของเราเยอะแยะนะครับผม นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราพามาดู ตัว ที่ขายดี อีกหนึ่งตัวแล้วตอนนี้นะฮะนี่ฮะ ในส่วนของตรงนี้ นี่ฮะเป็นตัว Mu X นะครับผมเป็นตัว Mu X นะที่ว่าเราทำตลาดกันนะตอนนี้นะครับผม รถมีพร้อมส่งมอบนะครับสำหรับตัวตัว Mu X แบบนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับตัวสีดำนะครับผม จะมีเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับแล้วก็เครื่อง สามพัน นะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ในงานนะครับผมเราอยู่ที่ในงาน มอเตอร์โชว์นะครับผมในงานมอเตอร์โชว์ ครับผม นี่ฮะ มี All New Mu X ครับตรงนี้เป็นมุมของ Mu X ทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ฮะ เป็นสีน้ำตาลนะครับผม นี่สีแล้วที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ เนี่ยกับสีน้ำตาลตัวนี้ใส่ล้อแม็กมานะครับผม แล้วก็น่าจะเปลี่ยนในส่วนของล้อแม็กมาแล้วเขาก็ยางนะครับผมเป็นยางของโตโย่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เปลี่ยนจานดิสมาด้วยนะแล้วก็ ปั๊มเบรกนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะโอ้ตัวนี้ นี่ฮะ สีน้ำตาลนะครับผม มิว เอ็กซ์ ตัวนี้เครื่อง สามพัน นะครับผม นี่ฮะ ในงานของเรานะครับผมก็มีแคมเปญมากมายนะ อยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยจะชอบแบบไหนแบบสไตล์ไหนนะครับผมนี่ครับ กับตัว isuzu All New นะครับผมนี่นะฮะ อ่านี่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็มีแคมเปญดีๆแคมเปญมากมายนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้า ไม่สะดวกที่จะเข้ามาในงานนะครับผมก็สามารถนะครับผม ทักแชทหรือสอบถามเข้ามาได้เลยนะ ก็วันนี้พี่ดีก็ พามาชมคร่าวๆนะผมกับงาน มอเตอร์โชว์นะครับผมกับงานมอเตอร์โชว์นะนี่ครับผม สำหรับ งานสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่านะฮะยังไงแล้วนะครับผม พี่ดีก็ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนี่ฮะ อยากได้แบบไหนอะไรยังไงทักแชทสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม นะฮะนี่ฮะ อ่ายังไงฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็เป็น number one isuzu แต่งซิ่งนะครับผมแล้วก็เป็น number one isuzu โปรโมชั่นนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น EDDY number one รถกระบะแต่งซิ่งป้ายแดงนะครับผม เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่งนะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงอะไรสอบถามทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่าอย่างนี้นะสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับขอบคุณครับ